สวัสดีครับผมเคียวคุณจะเล่น Minecraft Lucky Block เลยอ่ะ
เดี๋ยว รีบไปหรือเปล่ามึงเป็น skin ผู้หญิงต้องเปิดตัวเป็นผู้หญิงสิเอาไม่เก็บของก่อนเก็บ
โอเคตอนนี้เรามาสู้กับไมโครโวล
ไม่เอาเก็บก่อนเก็บก่อนเร็วๆ
ไม่เอามึงอย่าเรื่องมากดิมึงก็พูดเองดิมึงหากูไม่งั้นกูก็ไม่กดเกิด
เก็บก่อนเร็วๆเอา
ไม่
ก็มึงไปกินผู้หญิง
มึงทำแล้วมึงเคยทำแล้วอีอ๋ออ๋อ
ผู้หญิงดิเรานี่นะคะแล้วก็เปิด Lucky Block อ่า Asertical Asertical นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็
เนี่ยจริง
Lucky Block Invisible นั่นเองซึ่ง Lucky Block ไอ้นี่เนี่ยกูไม่คุ้นของเลยนะครับซึ่งเราไม่ได้เปิดนานมากเราวันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับเกมของเล่นที่ชื่อว่าไมโครเบิร์ดนั่นเองหรือที่เขามาเข้าในไทยก็คือที่เรียกว่า Toywars นั่นเองนะครับแต่ว่าได้ปิดไปแล้วเนาะอืมซึ่งตัวเกมจริงๆของมันเนี่ยชื่อว่า Microworld นะทุกคนแต่ว่าไทยเนี่ยมาเปิดตั้งชื่อว่า Toywars หรือว่าเป็นว่าสงครามของเล่นนั่นเองซึ่งเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมของเล่นนะครับทุกคนก็คือว่าจะเป็นหุ่นมายิงกันซึ่งมันจะมีทั้งหมดเจ็ดปืนก็คือซึ่งมันจะมีค้อนให้ถืออันแรกอันที่สองจะเป็นปืนไรเฟิลอันที่สามจะเป็นปืนลูกซองอันที่สี่จะเป็น snipe อันที่สามจะอันที่ห้าจะเป็นปืน Gatling อันที่หกจะเป็นปืนบาซูก้าอันที่เจ็ดจะเป็นปืนอ่าปืนไฟฟ้าทุกคนโอเคถ้าใครก็เริ่มจะเข้าใจแล้วทุกคนซึ่งเอาจริงนะผมชอบเกมนี้มากเลยเอาง่ายๆคือเกมนี้เนี่ยผมว่าที่มันอยู่ไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องเติมเพื่อถึงจะโหดเออเมื่อคิดเอาบอยถ้าเราอยากวิ่งเร็วเราต้องมีชุดวิ่งเร็วต้องใส่ชุดให้วิ่งเร็วถ้าอยากเลือดเยอะเราก็ต้องใส่ชุดเลือดเยอะเข้าใจไหมเออแล้วปืนมันสามารถอัปเกรดได้
แล้วมึงคิดว่า X-Shot อยู่ได้ไง X-Shot ก็ต้องเติมเพื่อซื้อชุดเพื่อวิ่งเร็ว
ใช่แต่ว่าตอนนี้ X-Shot ก็ปิดไปแล้วเหมือนกัน
แล้วก็ซื้อปืนเติมเพื่อ X Shot X Shot X Shot ไปนี่ X X Shot ยังไม่ได้ปิดอีกเป็น
เอาเหรอที่ผมชอบเล่นเกมนี้เพราะว่ามันจะมีโหมดหนึ่งนะทุกคนที่ชื่อผมที่ชื่อว่าโหมดซอมบี้นั่นแหละซึ่งบอยเคยเรียกผมอยู่ผมชอบโหมดนั้นมากเลยนะครับซึ่งมันแบบไม่ต้องแบบยิงโหดอะไรมากมายแค่หนีซอมบี้ได้เออนั่นแหละพอแล้วมากันเล่นปุ๊บ
ปืนปืนแต่ละปืนมีกระสุนกี่นัด
โอ้โห กล่องแรกโอ้ยกี่นัด
อ่าปืนปืนที่มึงใช้มีกระสุนกี่นัด
กี่นัดกันทำไมของมันกากกันวะเนี่ยอ่ะมาต่อไป
อ้า
ซึ่งบอย ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย Invisible มันทำให้ของหายได้ใช่ไหม
จำไม่ได้
อ้าวเฮ้ยอันนี้แอปเปิลหูแอปเปิลสายลุงแล้วก็ fireball พิฆาต โอ้โหเล็กนิดเดียวมึงทำ
กูสามันโดดเอามันลงบ่อนะเอามึงก็ยังเปิดทางให้มันเดินขึ้นมา
ไหนมันเปิดทางตัวไหนมันก็ยังจมลาวาอยู่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวเรากินแอปเปิลสายลุงสิอ้ายกูกินแอปเปิลสายยุงอยู่ อ่ะ
อาจจะอยู่อันนี้อยู่ดู
แอปเปิลสายลุงถามว่าโหดไหมเอ่อห้าหกหกกรอกไงก็ตายอยู่ดีต่อไป อันนี้อุ้ยอะไรอ่ะมาเล่นอะไร lucky block โอ้โหบอย Enderman <laughs> I'm playing lucky block
เอ Enderman ถือ lucky block
ใช่อ่ะค่าอะไรได้ lucky block lucky block ลบ lucky block บวกแปดสิบอ๋อก็คือถ้าเราฆ่า Enderman เราจะได้ lucky block บวกแปดสิบแล้วมึงแอบเก็บของกูปะเนี่ย
เปล่าเปล่านะ
กูเชื่อมาดีไหมเนี่ยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ buff กันไฟโอเคซึ่งพวก Invisible เดี๋ยวมันจะเป็นพวก buff ได้ทุกคนอ่ะอันนี้อะไรอ่ะวิญญาณอ๋อแร่วิญญาณดาบวิญญาณ บอยแร่วิญญาณมึงทำหรูซ่าร่างการ damage สิบเจ็ด
เขาอาจจะทำแบบนี่แหละวิญญาณก็ต้องประมาณนี้แหละวิญญาณมันทำอะไรได้วะมันก็แค่วิญญาณ
หลอก หลอกมึงได้ไงอ่ะใส่แล้วก็โอ้โหถามว่ามันดีไหมเออ
ขนาดคนที่ไม่เป็นวิญญาณยังมาหลอกกูเลย
จ้าจ้าโอ้โหแต่ใส่แล้วแบบมันวิ่งเร็วคือแบบเป็นยานวิ่งเร็วคนวิ่งเร็วผมถอดกันแล้วกันอันนี้อะไรอ่ะของขวัญ
โอ้โห
Legendary Crate อ่ะเปิดแล้วได้เป็น ก่อ Invisible โอ้โหเสียงอลังการซะเปล่าก่อมึงแม่งโคตรกากเลย อันนี้อะไรอ่ะ block error
โอ้กูท้อว่ะ
อ่า Nether Star block บอย
โอ้หนาวที่หนาวกูหนาวมาก
บอยไม่เอาแร่เหรอเนี่ยแร่มึงอะแร่อะไรวะไหนดูชื่อแร่สิ
แรกอะ
แร่เก่าแร่เก่าอาร์คสตาร์คออะไรอะ ฮะคืออะไรอะคืออะไรวะไหนดูหน่อยอ๋อทีมที
ไม่รู้ ว่า แล้วบอกดีทรอยเออร์ไม่เห็นมีระเบิดเลย
เอาเดี๋ยวนี้ถอยเยอะเดี๋ยวของกูหายทั้งตัวนี่ดิเฮ้ยนี่แต่เรามีไฟโคตรเท่เลยอะถอยก่อนมองไม่เห็นอันนี้แข็งแกร่งเฮ้ยขอไม่คุณหลายอย่างโอ้ยขอไม่คุณหลายอย่างมากเลย Lucky Block Galaxy เนี่ยจริงๆมันมันจริงมันชื่อ Lucky Block Galaxy แต่ว่านี่มันคนละอันนะทุกคนหรือมันคือกาแล็กซี่ปะ
อ๋อกูจำได้แล้วมันคราฟไม่ได้ไอ้พวกนี้
หรอแต่อ๋อ
มันคราฟได้แต่กาก
ไอ้มันอีพิโซมัน craft ได้ใช่ไหมแต่ว่าไอ้กล่องไอ้ไอ้ไอ้กาแล็กซี่มัน craft ไม่ได้ใช่ไหม
กูจำไม่ได้ละเริ่มเริ่มมัวละ
อ้าว แล้วไหนบอก craft ไม่ได้อันนี้ก่อสีฟ้า
กูไม่รู้เปล่าคนเราคนเรามันก็ต้องมีการลืมกันบ้างเปล่า
นี่แบบมอยขนาดบอกก่อกากอะเนี่ย pickaxe เลโอ้โห pickaxe rainbow มากานา pickaxe มานากาอุ้ยมือลั่นมือลั่น
มันก็ไม่ก็ ตีกูเข้าหรือเปล่าฮะ
อ้าวไม่เข้าเหรอ
ฮะ
มัน damage ตั้งอ้า มัน damage ตั้งสามหมื่นนะเนี่ยสามหมื่นสามแสนปะสามหมื่นตีไม่ตายแล้วมัน
แล้วเมงแค่พันเดียวก็ตายหรอกมึงอ่ะ
แล้วมัน speed เลยเหรอนี่เสร็จแล้ว speed เมื่อกี้ได้เหรอวะอ๋อได้หัววิญญาณมา
ฆ่าอะไรไม่ได้เลยทีแรกนะ
แร่ไหนฮะไหนโอ้ยเอาไก่มันกัดไก่มันกัดเหรอเอ้า
จะเป็นไก่ย่างเหรอพวกมึงฮะ
อ๋อมันเป็นซอมบี้ โอ้ยไก่ซอมบี้เล่เล่สายรู้เลยนะข้ามไม่ได้ ไหนจริงว่ากูไม่เชื่อ อ่ะ อ้าว เออว่ะไม่ได้จริงด้วยโอ้ย แร่มึงสวยแต่มึงข้ามไม่ได้เฮ้ยหรือว่ามีโต๊ะข้ามของมันวะอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อผี drop ดาบมา damage สิบสามขอบคุณนะโอ้ย
โอ้ชิต
บอยอย่าเพิ่งยิงระเบิดมากูเผื่อ drop อันนี้เป็นเกาะล่องหนเฮ้ยรู้สึกว่าแร่อีวิโซรู้สึกว่าเกาะอีวิโซจะดีกว่านะอะไรเนี่ยฮะปืนเหรอ โอ้โหปืนยิงแล้วไม่มีอะไรเลยอ่ะเอามึงมีเสียงแต่มึงไม่มีของให้กูตึ๊ก มึงมีเสียงตึ๊กตึ๊กตึ๊กอันนี้อะไรอ่ะ Mrteekung เอ่อ
อันนี้ระเบิด
มันแคน cannon ปืนใหญ่ ไหนไหนระเบิดมึง
ตอนนี้ระเบิดเท่จัด
<laughs> เนี่ยนะนี่นะปืนใหญ่ไหนมัน
แม่งกากอันกากอันนี้กากอันที่เรามาถ่ายคลิปเอามาถ่ายโปรเจกต์
โอ้ย อ๋อ มันยิงแล้วไอ้นั่นด้วยอ่ะอ๋อมัน warp ด้วยอ้าวอันนี้อะไรเนี่ยฮะอืมอีวิโซอ๋อไม่ใช่แอมเบอร์กูอ่านผิด
ฮึ ฮึ
ล่องหนเฉยๆมันขังเราที่ล่องหน
ฮึ
โอ้ย
ฮึ
ระเบิดอันนี้เป็นช็อกโกแลตกูจำได้อยู่ เอ่อโอ้โหกูทิ้งไปเลยอ่ะเราน่าจะหวังจะพูดแบบพูดหมายถึงแบบอาวุธจากกล่องเนี่ยเออ อันนี้เป็นกล่องสายรุ้งที่บอยค้าไปได้ เฮ้ยโคตรอยู่นะได้อยู่นะอ่ะแต่ว่า อีพิโซไม่ได้เกาะเกาะทองเยอะกว่าแต่อันนี้ไม่ได้เกาะแดงเยอะกว่าบอยเกาะแดงเกาะทองมึงเอาไหนวะ
กูเอากอแดง
ทำไมอ่ะทำไมไม่เอากูอ่ะแต่กูเอามึงนะ
กูไม่รู้ กูก็มึงเอามึงเอากูแต่กูไม่เอามึง
อันนี้ก่อเขียวถ้าเทียบกับก่อฟ้าก่อฟ้ากากกว่าอ๋อสีเขียวโหดกว่าโอเคมาเฮ้ยรองเท้าอะไรอะรองเท้าชีส เฮ้ยชีสใส่แล้วโคตรเท่เลยอะ ชีสบอยชีส อ่ะเราเป็นหนูโอ้ยอ้าวอันนี้สี่กล่องมาเออโอ้โหอะไรเนี่ยเอาแล้วก็ได้มาซับอีกอันนี้คุกกี้มึงไปตาย อ่ะโอ้โหมึงไปตายเลย อ่ะ อันนี้เห็ดบีทรูทเอ้ยไม่ใช่
เอาไป
อันนี้อะไรอ่ะ
ตูม
ไข่หมานะครับทุกคนอ่ะ
ไข่หมา
ก็ <laughs> มันเป็นไข่หมา เนี่ย
ไข่ไข่หมาทุกคน
อ่ะหมาล่องหน อ่ะถ้าเสกแล้วจะมีเสียงปุ๊บปุ๊บอ่ะแล้วก็ตีมัน อ่ะมีคนไปกัดไหมเออเรียบร้อยมีคนไปกัดไปแล้ว อันนี้เป็นชิวเหรอไอเลวฆ่าหมา อันนี้ก่อ
ไอเลวไอเลวที่สั่งหมามีสิทธิ์พูดด้วยเหรอ
เออโอ้โหเกาะเรนโบว์กูดีกว่าเยอะโอ้ยกูเปิดอยู่โอ้ยอะไรอะปืนเหรอที่ป่าฮะ
คาถาเว้ย
โอ้โหหมากูตายเกลี้ยงอย่ายิงกูเหลือแต่ยี่แปดยี่ห้าเนี่ยไอ้อย่า
หืมป่วนกูดีเหรอป่วนกูดีเหรอป่วนเหรอกูป่วนกูเหรอ
เฮ้ย แต่ แต่แต่มันว่ายน้ำเร็วด้วยว่ะเฮ้ยกูเท่เลยอะอันนี้อะไรอะช็อกโกแลตนุกว้าย อ้าวเดี๋ยวมันมันนะบอยพวกปลาก็คือระเบิดเหรออ้าวอ๋อไม่ระเบิดต้องโดนตัวคนก่อนอ่ะ อ้าว
ไอ้มึงบอลใช่ปะ
อ่ะอ่ะมันเขียนว่าช็อกโกแลตนุกนะแต่มันไม่มี damage แต่มันปาแล้วมันก่อมือแตกเลยอะบอย งั้นงั้นหมายความว่ากูก็มีสิทธิ์ชนะมึงแล้วดิ
ไม่ไม่มีกูยังใส่โค้ดเกาะไม่ครบ
อ้าวแต่
มึงบ้าเปล่า
แต่เมื่อกี้ก่อมึงอ้าวเนี่ยมันก็ตายแล้วแต่เมื่อกี้ก่อมึงแตกนะ
แต่ กรอบเพชรไอ้ฮิวงอเลยกรอบเพชรมาก
อ้าวกูดู
อ่ะ
โอ๊ยแล้วบางทีพี่มันตกลาวมากูดึก
อ่ะกูก็มีเนี่ยช็อกโกแลตนกเนี่ย
อ้าวเหรอกูนึกว่าก่อมึงโหดไง
เออ กูกูมีแบบเป็นกูมีแบบเป็นปืนด้วย
โอ้โหมีปืนช็อกโกแลตด้วยเหรอโอ้ยอ่ะอ๋อไอ้ปืนนั่นพี่โหดจังวะเอารองเท้ากูแตกเลยไอ้นี่ดิอ่ะเสียงโชว์ได้เป็น เพชรทองโอ้โหแม่งมีทั้งปืนแต่กูมีแค่ที่ปลาถ้าของมันจะโหดกับกูขนาดนี้ไอ้ไอ้นี่ดิมาเต่งโต๊ก อันนี้เป็นแร่บอยบอกแร่ค้าไม่ได้ทุกคนนะผมไม่เก็บแร่นะบอกนะเออ
ยิงมาคาได้ทุกคนแค่ผมหลอกมัน
มันค้าไม่ได้ผมไปเก็บนะเพราะบอยบอกค้าไม่ได้เพราะผมก็ไปลองค้าแล้วมันก็ไม่ได้จริง อันนี้ผีโอ๊ยเปิดที่ปืนใหญ่เดี๋ยว มันไม่ตายอ่ะ โอ๊ยช่างมันนี่ได้มาแล้วปืนปืนชีสอ่ะเป็นไร อ้าวตายไว้ไว้ไว้
มึงมึงเอาใช่ไหมทีมึงอย่าลืมมึงมีปืนระเบิดอ่ะแล้วของมึงหายอย่ามันร้องนะทีนะ
อ้าว เขาขอโทษ
มึงร้องเลยนะทีนะมึงเริ่มเลยนะ
อ่ะเมื่อกี้เขาไปยูถือว่าหายกัน
ได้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 ทีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยก็เมื่อกี้กูบอกกูไม่รู้อ้าว
กูก็ไม่รู้
โอ้ยเร็วข้าหมารู้สึกว่า rainbow มันดีกว่าทุกคนว่าใส่แล้ว rainbow มันดีกว่าทุกอันเลยอันนี้ก่อนที่บอยใส่ตอนถ่ายคลิป drop ไปวะไม่น่า drop อันนี้อนูบี้
เอ้ยแล้วพี่อะไรวะมึงโปรแกรมตัดต่อ
อันอนูบิส อ่ะ ได้อะไรเนี่ยได้เพชรทองโอ้ยอ่ะ เออแล้วแม่งก็ให้จริงแต่แร่นี้แร่สายลุงอันนี้เหรอ
เอาชี้ชี้ชี้สงครามนะ
ตัวเดียวแร่ rainbow ingot อ่าน่าจะ craft ได้มา มันก็ไม่ได้อยู่ดีทุกคนแต่มันสามารถเอาไป craft เป็นบล็อกได้แต่คือมัน craft ไม่ได้เลยรองเท้าก็ไม่ได้กางเกงก็ไม่ได้เสื้อก็ไม่ได้เออทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยบอยดิแร่
ทำอะไรก็ไม่ได้
rainbow ก็สวยก็เท่เลยอ่ะกูแทบไม่ได้เปิด Invisible เลยเปิดแต่เกาะ Asertical อันนี้เป็นคุกกี้ one up ก็คือหัวใจครับทุกคนแต่ว่า
ขี้เกียจ
coin อาจจะ craft ได้หมายถึงว่าเป็นแบบพวกเกาะน่าจะได้นะเพราะมัน coin ใช่ไหมอ๋อไม่ได้เป็น coin เฉยมาจะหมดแล้วเดี๋ยวรีบเปิดแล้วมือหมดยังฮะ
หมดแล้ว
โอ้ยอ้าวอะไรอ่ะอันนี้กูลอยเหรออ๋อยิงกูลอยโอ้โหทำไมมันต้องได้ของดีกว่าเราตลอดเลยวะผมไม่เข้าใจอันนี้เป็นดาบอะไรอ่ะ
คือเราเป็นคนดวงไม่ดีก็อย่างเงี้ยแหละหนุ่ม
อ่ะ ดาบ animal มาสิบสิบแล้วสิบสิบไปเท่าไหร่ฮะเท่าไหร่
สิบสิบเป็นร้อยหนึ่ง
อันนี้ผมจำได้ตีแล้วจะ drop แร่เออจริงด้วยพอกูจำได้อยู่มาเก้าเจ็ดและเก้าเจ็ดไปเท่าไหร่ฮะ เก้าเจ็ดไปสิบหก
เก้าเจ็ดเป็นสองร้อย
เดี๋ยวสิบหกอันนี้ดาบนี้ damage แปด
พอละ
บอยดาบมันไม่สูงมันเท่าไหร่หรอฮะ
หนึ่งพัน
อันนี้ หนึ่งพันของกูสามหมื่น pickaxe สายลุงอ่ะ อ่ามีไหนได้ใช้บ้าง
รอกูรอนานแล้วนะ
ดาบนี้ก็คือตีแล้วเป็นไรอ๋อมีอะไรไอ้ดาบนะผมลองเก็บดูนะ damage น้อยเอ้ยนี่หมวกหมวกเขียว เอ่อ อ้าวกูมีได้ตอนไหนวะเพิ่งเห็นอะมาสี่กล่องแล้วมาสี่กล่องสุดท้ายจะได้ของดีหรือไม่ปึ้ม เอ่อได้หายใจใต้น้ำมากับกัน magic อันนี้กัน magic ใช่วะเออใช่ใช่ magic focus โอเคน่าจะกันมาหมดแล้วบอยมาดูของที่เราได้กันอ่ารองเท้าที่เราใส่ ฮัลโหลไอ้เกต
อะไร
อ่ารองเท้านี้ละกันมาจัดของยังเนี่ย
เรียกกูกูรอกูเสร็จก่อนมึงกูคงไม่เสร็จมั้งเดี๋ยวกูต่อยแม่งเลย
เฮ้ยมาแล้วก็ไอ้เปิ้ลแล้วมึงมีของกินไหมมีใช่ไหม
ไม่มี
แหมบูอีกแซวมีอันนี้เกมนี้กากกับทุกคนสีเขียวดีกว่ามาบอยกิน buff เลยกินยังอ่ะกูกินก่อน lucky potion แล้วก็อันนี้ แล้วก็ one up อ่ะแล้วไฟมาจากไหนวะเนี่ยอ๋อรองเท้ากูติดไฟ เอ้าแล้วไฟมาจากไหนวะงง มา
แล้ว
พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยไหน Toywars จะโหดหรือเปล่าเกมของเล่นมาซึ่งเขาจะยิงปืนนะทุกคนเพราะเกมยิงปืนโอ้โห อ่ะโอ้โหกากชิบหายเลยอ่ะเนี่ยผมรอเอานุกปลาเขาดิเขาจะตายไหมแป๊บนึงนะ โอ้โห
โอ้โห
เอานกปลาแล้วเด็กคือตายเลยแต่คือไอเกมของเล่นคือเวลามันตายบอยมึงเคยเห็นไหมหุ่นมันจะแตกแล้วก็ปิ้วไอ้แบบระเบิดตุ้มแต่มัน
ชิ้นส่วนมันจะแตก
แล้วเขาก็จะร้องเออเฮ้ยร้องเงี้ยอะถ้าตายต้องมีเสียงเฟกกันนะ อ่ะแป๊บนึง กูกูว่าไม่ใช่แล้วคนละร้องคนละเสียงแล้ว
โอ้ยคนเด็กดูเยอะแยะฮีจบแล้ว
เออก็เวลาตายมันร้องงี้จริงอ่ะ อ่ะ
เด็กดูเยอะแยะทำตัวสะทุน
มา มาจบเกมมาต่อไปสู่ของเราเลยมาพร้อมมั้งจ๊ะ
มาพอละ
มาพร้อมใช่ไหม
เออ
พร้อมลุยเลย ไอ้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 เก็ตมันจะหันอะไรหนาวะ เมาส์ก็รุ่นเดียวกันเราต้องชนะเหมือนกันเพราะเมาส์รุ่นเดียวกัน เออ อ่ะ
ตบมือทางแตกไหม
เอ่อ unbreakable อ่ะ
กูการเบรกจะบอก
อ่ะงั้นถอดเลยพร้อมลุยเลย โอ๊ยกูรู้ เอาโดนก็ไม่ตายอ้า
กาก
ไหนมึงมาดิดิ อ้ายโอ้
มึงอยากรู้เปล่าอะไร
แป๊บนึงนะ
อินุซี่
อ่ะขนาดเอาลูกปลาจะไม่ตายอันนี้อะไรอ่ะ
อินุซี่
Super Invisible ซุป
อุ้ยแพ้อีกแล้วเนี่ยคือไม่เบื่อบ้างหรอ
ทำไมมึงได้ของพลิกกูตลอดเลยวะ
แบบโอ๊ยพูดได้ได้ดีจะรู้ผลแล้วมั้งสูสีแล้วมั้ง
บอย แป๊บนึงแป๊บนึงแต่แป๊บนึงนะอ่ะผมบอกคิดว่าตัวเองก่อนแล้วผมได้บาร์บี้ด้ามาจากบอยใช่ไหมอ่ะมึงอยู่ใกล้ก่อนแป๊บนึง แล้วกูได้บาร์บี้ด้ามาจากไหนวะแป๊บนึงนะกูขอลองกินดูก่อน อ่ะอันนี้ที่ไม่ใช่มีได้ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่
อยากรู้อยากอยากรู้ไปทำไมวะ
แล้วผมมีได้เพราะอะไรวะก็กูสงสัยว่ากูมีได้เพราะอะไรมันมีบาร์บี้ได้ไม่จำกัดเออกูก็งงโอเคทุกคนเดี๋ยวบอยแม่งได้ของพีกแล้วแม่งได้ซุปเห็ดมา
บอก
โอเคครับทุกคน
แพ้อีกแล้วเหรอ
ก็สำหรับคลิปนี้ครับเราชนะเกมของเล่นไปในส่วนบอยเราแพ้ไปเพราะว่าบอยได้ซุปเห็ดพลิกเกมเรามา เอาโอ้โหเกมแม่งแคดิกโอ้ยโอเค
อืมแค่เลย สำหรับคลิปนี้เหรออย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมอยู่ในเจอมาเจอคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย